ฐานทางด้านการใช้บัตรประชาชนปลอม มีจริงค่ะ แอบอ้างอันนี้ยอมความไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องให้ทางกองปราบเดี๋ยวคงจะรวบรวมคดีทุกๆคดีกันอีกทีนึงว่าเพราะตอนนี้ มันยิบย่อยมากค่ะหลายคดีมากแต่พอรวบรวมแล้ว มันก็เยอะอยู่ค่ะ ดังนั้นวันนี้ถึงให้ทางกองปราบมาช่วยรวบรวมคดีให้กับพวกเราด้วยว่าคนคนนี้คนคนเดียวแต่มี10 กว่าชื่อเนี่ยจะจัดการกับเขายังไงค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมนึงฮะเมื่อสักครู่มีความคลาดเคลื่อนนิดหนึ่งคุณดากันดาเคยครั้งหนึ่งนะวันนั้นวันที่25ซึ่ง แจ้งเรื่องของหมิ่นประมาทนะพยายามที่แจ้งความในเรื่องของหมิ่นประมาทซึ่งในเรื่องนี้กองปราบได้พิจารณาแล้วเห็นว่าเป็น คดีซึ่งไม่เข้าหลักเกณฑ์นะหลักเกณฑ์ในการสอบสวนของกองปราบนะจึงได้ทำหนังสือส่งไปนะฮะที่บกน.6 นะซึ่งเหตุเกิดในพื้นที่ของสน.ปทุมวัน นะครับนะก็เลยได้ส่งไปแล้วนะครับส่วนวันนี้นะฮะที่คุณบุ๋ม ปนัดดาพาผู้เสียหายหลายรายมาเนี่ยนะฮะวันนี้ในส่วนของกองปราบเราก็จะรับตรวจสอบนะดูในเรื่องของพยานหลักฐานให้ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะดูในเรื่องของ ความผิดนะตามประมวลกฎหมายที่ท่านรองประเสริฐฝ่ายสอบสวนนะได้แจ้งให้สื่อมวลชนได้รับทราบไว้นะครับ ก็หลังจากนี้นะเดี๋ยวจะสอบปากคำครับนะฮะแล้วก็จะรวบรวมพยานหลักฐานครับ ฝ่ายพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ดิจิทัลเกตเวย์เชิญค่ะคนที่6 คนค่ะโดนกัน6 คนเดี๋ยวจะขึ้น IG ให้อีกรอบหนึ่ง
เปิดช้าๆนะคะ
หาเงินมาให้หนูเยอะๆหน่อยนะคะส่งงานมาด้วยหนูต้องใช้หนี้เขาค่ะ10 ล้าน
พี่บุ๋มขอทางนี้ด้วยค่ะ